สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Nirvana Magnolia Channel นะครับ วันนี้ผมมาถ่ายทำปลาหมอสวยงามนะ ทวีปแอฟริกาและทวีปอเมริกากลางและอเมริกาใต้รวมกันนะครับ ร้าน Cichlids Crazy ของเฮียโบ๊ทนะ เฮียโบ๊ทเขาจะเด่นเรื่อง frontosa นะฮะ นี่เดี๋ยวผมถ่ายคร่าวๆก่อน นะของเฮียโบ๊ทมีทุกทวีปนะ แล้วก็พวก frontosa อย่างเงี้ยเนี่ยเฮียโบ๊ทจะมีเยอะ นะฮะสวยๆนะ เนี่ยครับ frontosa สวยๆของเฮียโบ๊ท เดี๋ยวไปหาเฮียโบ๊ทด้วยกันนะครับ ครับเราก็ได้พบเจ้าของร้านนะครับ Cichlids Crazy เฮียโบ๊ทนะครับเจ้าเดิมนะสวัสดีครับเฮียโบ๊ทสวัสดีครับนี่ ได้ครับวันนี้เฮียโบ๊ทอยากแนะนำปลายบ้างฮะ
จริงๆ ตอนนี้มีที่แบบ
เจ๋งๆเลยฮะมา
ตัว เด็ดๆของแทงกานิก้าอีกตัวหนึ่ง
ของทะเลสาบแทงกานิก้านะฮะ
ใช่
ครับผมตัวนี้อะไรเอ่ย
อันนี้ชื่อไตคอติกคือจริงๆ
ไตคอติก
เวลาเราเรียก frontosa เนี่ยเขาเป็น king ใช่ไหม
ครับ
จริงๆ ตัวนี้เหมือนเป็น queen เลย
อ๋อโอเคย่อม
อ่า
frontosa นะ
ใช่เป็นตัว
เป็น queen เลยนะ ไตคอติกคล้ายๆพวกปากยาวอย่างเงี้ยฮะ
มันเป็นปลาน้ำลึกตัวนี้
ปลาน้ำลึกนะ อย่างอันนี้พอจะบอกราคาได้ไหมครับ
ก็จะค่อนข้างหายากหน่อย ก็พันกลางๆอะครับ
กลางๆนะก็มาคุยกับเฮียโบ๊ทได้นะครับ ไตคอติกนะ
ใช่ไตคอติก
โอเคครับ ตัวต่อมาครับเฮียโบ๊ท
ก็จะเป็นพวกนี้ โซซ่าตอนนี้ก็จะมี
นะครับ
blue M
บูเอ็มนะครับ
blue M ไซส์เล็กๆก็ไม่ค่อยมีส่วนใหญ่ก็จะเป็นตัวท็อปอย่างเป็น moba ไปเลยอย่างถ้าเป็น
ครับผม
blue M เนี่ยก็ราคาก็จะถูกลงมาจาก moba พอสมควร
ครับ
สีก็สวยเหมือนกัน
ครับผม
ก็จะค่อนไปทางสีฟ้า
ครับ
ถ้าเกิดถ้าเป็น moba เนี่ยจะค่อนไปทางสีม่วง
ครับ
ก็ประมาณ
ไอตัวนี้จะเป็นสีฟ้านะ
สีฟ้า
โอเคครับ ตู้ต่อไปครับเฮียโบ๊ท
ก็เป็นตระกูลนี้ก็ได้ฮะ
นะครับผม
ตรงนี้ก็จะเป็นหมอหอย
หมอหอยนะฮะ
หมอหอยก็ในตู้นี้จะมีอยู่สองอย่าง
ครับ
มีเบวิทคือตัวนี้
ครับ
ตัวนี้กับ ซิกนาตัสคือตัวนี้
ครับผม
มีสองอย่าง แล้วก็อีกตัวซ่อนๆอยู่อันนี้เป็น black ram
Black ram นะ ram สีดำ
แรมสีดำตัวนี้ก็เพิ่งเข้ามาในบ้านเราไม่นานมาก
อ๋อสวยๆนะนี่อีกสองตัว
ใช่
อย่างนี้ตัวเท่าไหร่ครับสำหรับตู้คน ที่ชอบไม้น้ำ
black ram ก็ 1,400
1,400นะหายาก
ก็ยังใหม่อยู่
ยังใหม่อยู่
ยังใหม่อยู่
ยังใหม่อยู่นะยังใหม่อยู่ นะฮะมีอีกสองตัวนี่ ต่อครับเฮียโบ๊ท
น่าจะสองคู่พอดี
มีสองคู่พอดีนะคู่เมียด้วยไหมฮะคู่เมียนะซื้อเป็นคู่ดีกว่า
คู่เมียใช่สองคู่
แล้วก็มี pleco เลยครับข้างหลังเนี่ย
ไอโคจะเป็น L114
ครับ
แล้วก็มีตู้นี้
ครับผม
ก็จะเป็น L397
ครับผม397 นะด้านในนะด้านหลังเดี๋ยวพี่โบ๊ท
อยู่ด้านหลัง มองเห็นหรือเปล่า
นี่ขยับมาด้วยเห็นไหมฮะ นี่สวยๆเลย ลายแบบเสือนะ
397
397นะฮะ
ใช่
อันนี้ตัวกี่บาทนะ
397ตัวละ1,200
ตัว1,200นะ 397
แล้วก็มีตัวนี้
ครับ
เป็น L236
L236 นะครับ
ด้านหลัง
ด้านหลังต่อเฮียโบ๊ทบอกลำบากแล้ว นี่ฮะ นี่เยอะมากเห็นไหม
36
โอเคครับ236ตัวเท่าไหร่600ไหมฮะ
ใช่ ใช่600 บาท
600นะ236ต่อนะครับ ได้ครับเฮียโบ๊ท
ก็มี
นี่ฮะมีปลาเยอะมากแต่เราจะเอาคร่าวๆนะคร่าวๆของร้านแล้วกัน
นี่เป็น โทเฟียส
โทเฟียสนะครับ
ก็จะเป็นที่เคยมีแล้วเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นโทเฟียสที่
ที่เคยมี
มีในธรรมชาติ
ครับผม
แต่อันนี้เป็นโทเฟียสที่เกิดจากการที่เราทำขึ้นมาเพื่อให้มันสีสันมัน
บีดสีใหม่ๆครับผม
ให้มันใหม่ขึ้นอย่างเงี้ยอย่างตัวนี้ก็จะเป็น albino ซึ่งก็จะเป็นโทเฟียสในไม่กี่ตัวครับที่มีเป็นโทเฟียสเผือก
ครับ ครับ ครับผม
อันนี้ก็มาจากตัวคิริซ่า
ครับ
ส่วนตัวปกติเนี่ยจะเป็น หัวดำ
ครับ
หางดำแล้วตรงกลางสีเหลืองแต่นี้เราทำก็ให้มันเป็น
ครับ ครับ
golden ก็คือให้มันให้สีดำหายไป
อ๋อให้เป็นทองแทน
ให้มันมีสีเหลืองมากขึ้น
สีเหลืองก็คือทองทองนะฮะ
ใช่เป็นสีเหลืองมากขึ้น
อ๋อเป็นปลาที่บรีดได้แล้วนะฮะ
สีขึ้นมาแล้วก็ทำให้สีสันมันก็
พัฒนาสีใหม่
แปลกขึ้นสวยขึ้น
โตเฟียสปกติรูปทรงกับหน้าเขาน่ารักอยู่นะ
ใช่หน้าก็จะงุ้ม
โมโมเหมือนมีดไอ้นี่ป่ะ
ๆมีโตนะ
มีโต <laughs> ต่อนะฮะ
ประมาณนั้น ก็มีอันนี้
โหปลาเยอะมากนะครับ นี่เฮียโบ๊ทจะเด่นที่นี่นะที่นี่
อันนี้ก็ยังเป็น ตัวท็อป
โฟโตซ่า
เป็นตัวท็อปฮิตเหมือนเดิมเป็น frontosa blue sand moba ปลาป่า
ครับผม
ก็จะเป็น
โฟโตซ่าบูแซมโมบ้านะฮะ
ใช่ก็จะเป็นตัวท็อปสุดๆของกลุ่มนี้ละ
ครับผม ครับ อย่างผมชี้อีกสักตัวหนึ่งอย่างเงี้ยสวยๆเท่าไหร่ครับเฮีย
อันนี้มันเริ่มต้นตู้นี้เริ่มต้นที่ 4,500 ขึ้นไป
4,500ขึ้นไปนะดู
อยู่ที่ไซส์
ที่ไซส์
4,500 ก็เล็กๆจนไปถึง 6,500 ก็จะเป็นไซส์ใหญ่
ครับผม 6,500ไซส์ใหญ่สุด
ใช่
เนี่ยตัวผู้เท่ๆเห็นป่ะ
ก็จะเป็นไซส์ใหญ่
มีโหนกด้วยอยู่ด้านในเนี่ย สวยมากสวยมาก ครับต่อครับเฮียโบ๊ทเอาตู้ไหนดี
ก็เป็นกลุ่มนี้ก็ได้
ครับผมมาดูตู้ต่อมานะ นี่อันนี้
อันนี้เป็นกลุ่ม เขาเรียกเป็น tank mate
ครับผม
เลี้ยงไว้เลี้ยงกับ frontosa
ครับ
ตู้แทงกานิก้าส่วนใหญ่เขาก็จะเลี้ยงกันอย่างมี Leptosoma
เป็น tank mate นะฮะ
เป็น tank mate Charinochromis
ครับ
อย่างเงี้ยครับก็จะเลี้ยงด้วยกันแต่จริงๆแล้วบางคนเขาว่าในธรรมชาติมันเป็นอาหารแหละแต่ว่าในที่เลี้ยงอะครับเราเลี้ยงโดยการที่เรา
ครับ ฮะ อืม
feed อาหารให้ปลาตลอดเวลามันก็จะกินอาหารเม็ดเป็นหลักอยู่แล้ว
อ๋อเข้าใจฮะ
ตัวนี้กำลังฮิต
เขาคืออะไรครับตัวนั้น
Leptosoma
Leptosoma นะ
blue penta
ครับผม Leptosoma ครับผม
สีกำลังขึ้นนะ
สีกำลังขึ้นนะฟ้าฟ้าหางเหลืองๆนะฮะ
เห็นไหม เหมือนสั่นๆแบบนี้ครับก็เหมือนกับ
พองใช่ไหมพอง
กำลังจะเรียกตัวเมียมาผสมพันธุ์
เล่นตัวเมียมา ประมาณว่าหล่อๆให้สาวๆมารุมหน่อยนะฮะ
ใช่เรียกตัวเมียมาเพื่อจะผสมพันธุ์เนี่ยก็จะดุเป็นพิเศษ
ครับผม
ก็จะไล่ตัวนู้นตัวนี้ใช่
มีไล่มีไล่ มีไล่
ไล่
นะสวยๆนะมีไล่
ดุเป็นพิเศษ
นะฮะดู layout หินก็ธรรมชาติมาก
มีอันนี้ที่เป็น
ต่อครับผมครับผม
ก็จะเป็นตัวนี้
ครับ
ตัวนี้เป็นมาคูลาตัส
มาคูตัส
เป็นปลาหมอจากมาดากัสการ์
สวยนะ สวยนะมาคูตัสเขาจะมีกลมๆตรงกลางตัวนะ
ใช่ถ้าคล้ายๆกับมีนาแลมโบ
คล้ายมีนา
ถ้ามีนาแลมโบเนี่ยจะไม่มีกลมๆตรงกลางใช่
จะไม่มีกลมๆ อันนี้ไตมาคูตัสนะฮะ
มาคูลาตัส
มาคูตัสเฉยๆนะโอเคมาคูตัสเฉยๆนะฮะอันนี้ตัวเท่าไหร่ฮะ
มาคูลาตัส ก็แล้วแต่ไซส์ครับเริ่มต้นมันจะมีไซส์เล็กๆก็450 800 พันกว่าบาทอะไรเงี้ย
อืม สวยนะ
ก็แล้วแต่
นะฮะ จะมีกลมๆนะครับถ้ามีนาแลมโบจะไม่มีนะ
ไม่มีใช่
เนี่ยสวยๆว่าตัวใหญ่
ตัวนี้ปลาหมอไพ่
ดูหมอไพ่
ไพ่ซิงกุตัวนี้ก็ไม่ค่อยมีให้เห็นเท่าไหร่
โอ้โห ไม้ไพ่แม่น้ำซิงกูป่ะฮะ
ใช่ไพ่ซิงกุ
ซิงกูนะฮะสวยๆ นี่โหสุดยอด อันนี้ของอเมริกาใต้ใช่ไหมฮะ
ครับ
อันนี้ตัวเท่าไหร่ครับเหลืองๆซิงกุเนี่ยฮะ
นี้ 4,000 กว่าบาท
หมอไพ่ซิงกุ 4,000 กว่าบาทตัวนี้ก็สวยมาก
อันนี้พวกมาลาวีครับเป็นมาลาวี5สีพวกนี้ก็จะเป็นตัวผู้ทั้งหมด
มาวี มาวีห้าสีนะ ครับผม
การเอาไปเลี้ยงก็จะไม่มีการว่าสีตกลง drop ลงอะไรเงี้ยครับเพราะว่าเราไม่ได้ให้อาหารเร่งสี
ครับสวยๆนะ นี่ฮะ
สีจะเป็นสีธรรมชาติทั้งหมดครับ
ครับผมธรรมชาตินะนี่ขนาดยังไม่ได้อัดอาหารสีนะ เนี่ยฮะสวยๆ ของเฮียโบ๊ทมีปลาแปลกๆเยอะ ตู้ต่อไปครับเฮียโบ๊ท
ตัวซ้ายที่เป็นสีแดงเป็นเซวาลุ่มแดงเนาะ
ครับผม
แล้วก็ตัวที่เป็นสีเทาๆเนี่ย
ครับ
พวกนั้นเป็นอูรูแพนด้า
อูวาลูแพนด้านะครับ อันนี้ปรับน้ำเรียบร้อยนะครับ
เรียบร้อยจริงๆพวกนี้เข้ามาตั้งแต่2
นี่
นิ้วละ เลี้ยงไว้จนใหญ่ละ
โอ้สบายมากเลยแข็งแรง
แข็งแรงแน่นอนใช่
อันนี้น้องเขาสินสอดตัวเท่าไหร่ฮะ
ก็อูรูแพนด้าตัวละ 4,500 ครับ
4,500นะหายากอยู่นะเพราะว่าไม่ใช่อูวาลูธรรมดา
ยาก ไม่มีนะ
ดูฟอร์มมันเลยฮะ นี่ ตู้นี้ก็มีนะนี่
เนี่ยตัวกลางตัวนั้นที่คือมีนาลัมโบ
มีนาโบนะฮะ
จะมีอยู่ตัวหนึ่ง
มี
ที่มันไม่มี
ที่ไม่มีกลมๆนี่ไงอยู่ข้างล่างขวามือนี่ฮะ
ที่ไม่มีกลมๆใช่คือมีนาลัมโบมาจากที่เดียวกัน
มาจากที่เดียวกัน ต่อครับเฮียโบ๊ท
ตัวนี้ก็ได้ครับเป็น blue dolphin
Blue dolphin นะเดี๋ยวเราดูนะฮะ เดี๋ยวขอขึ้นหน่อยอันนี้ชั้นบนเลยนะ
ตัวซ้ายเป็น blue dolphin เผือก
ครับผมโอ้เป็นเผือกด้วย
ซึ่งเกิดจากคนทำขึ้นมาเหมือนกันในธรรมชาติไม่มี
ใช่ปกติ blue dolphin เราเห็นสีฟ้าทั้งตัว
เป็นสีฟ้าซึ่งถ้าตัวสีฟ้าก็เป็นตัวขวา
นี่เป็นเผือก โอ้นี่สุดยอดเลยตัวเผือกนี่เท่าไหร่ครับ
ตัวเผือกตัวละ1,000ครับ
1,000เดียวเท่านั้นนะ นี่แล้วก็ตัวนี่ตัวธรรมดาเห็นไหมเทียบกัน ธรรมดาหัวโหนกนี่เท่าไหร่ครับ
ก็ ตัวนี้1,200
1,200นะแต่สวยนะฟอร์มดีมากเลยตัวผู้ตัวเนี้ย ดูนะปลาเผือกกับปลาธรรมดานะ น้องเขาน่ารักดีนะฮะ เดี๋ยวไปตู้ต่อไปนะครับ ตู้นี้ครับ
ตัวนี้เป็นปลาเทวดาครับเป็นดันตั้ม
ครับผม เป็นดันตั้มนะ
เทวดาดันตั้มดันตั้มเผือก
เป็นเผือกด้วยนะครับอัลบิโนตาแดงเลยนะ เนี่ยสวยๆนะดันตั้มเผือก ตู้ต่อมาครับเฮีย
ตัว
นี่เฮกรี่ป่ะฮะ
นี้เป็น heckelii ครับแต่ว่ามันเป็น heckelii สายที่หัวโหนก
เฮกรี่สายโลกนะ
มันก็จะมีหัวตุยๆขึ้นมา
ครับผมหายากอยู่นะ
แต่ว่าพวกนี้มันก็อยู่ที่เขาเรียกว่าอะไรอยู่ที่อารมณ์บางที
ครับ
มันก็จะถ้ามันคึกมากๆก็จะปูดเยอะ ถ้ามันไม่คึกมากก็อาจจะ drop ลงนิดหน่อย
อ๋อกับหน้าหนาวใช่ไหมหน้าหนาวก็
ใช่
drop ลงเหมือนปลาหมอสีทั่วไป
หน้าหนาวจะ drop ลงนิดหน่อยใช่พวกนี้อยู่ที่อารมณ์
อันนี้ตัวเท่าไหร่ครับเฮีย
ตัวนี้3,000 กว่า
3,000 บาทนะนี่อีกตัวหนึ่ง เฮกรี่หัวโหนกนะฮะ ตู้ต่อไปครับเฮีย
อันนี้
เดี๋ยวดูนะฮะ ครับ
ในนี้มี2อย่าง
ครับผม
ก็คือตัวนี้เล็กๆเนี่ยเป็น heckelii เผือกซึ่งนานละตัวนี้เก่าละเรามีเลี้ยงกันในประเทศไทยนานมากละ
อันนี้ทาบาโจ๊ดเผือกปะเนี่ย
ตัวนี้ทาปาโจ๊เผือก
โอ้สุดยอดทาบาโจ๊ดเผือกหัวแดงนะ
อันนี้ยังใหม่ๆ
ทาบาโจ๊ดเผือกคิดดูนี่ อันนี้ตัวเท่าไหร่ทาบาโจ๊ดเผือก
ปาโจ๊ไซส์นี้ 4,500
4,500 หายากอยู่นะเพราะโอ้ผมว่ามีร้านเดียวที่นี่นะตอนนี้
ใช่ ตอนนี้น่าจะยังมีร้านเดียว
มีร้านเดียวเพราะว่าก่อนๆบ้านเราไม่มีเลยมีที่อเมริกาอย่างเดียว
มีอเมริกากับสิงคโปร์
อ่า ครับผม
สองที่
สุดยอดนะคนเก็บนะเนี่ย ส่วนเฮกเผือกก็เราเจอบ่อย
ครับผมตอนนี้เจอบ่อยนะครับตอนนี้
เจอบ่อยฮะ
มีให้เห็นเรื่อยๆราคาก็ไม่ได้แรงเหมือนเมื่อก่อน
แต่ก็สวยอยู่ อย่างตัวจิ๋วนี้เท่าไหร่ครับ
อย่างนี้ตัวละ500
500เท่านั้นนะฮะเฮกเผือกโอเคครับ ต่อครับ ต้นนี้ครับ
อันนี้เป็น frontosa เหมือนกันแต่ว่าลายเขาก็จะแปลกๆหน่อย
ครับผม ครับ
อันนี้เราเรียกว่า frontosa black widow
Black Widow นะฮะแม่ไม้ดำป่ะ
ลายเขาก็จะแปลกๆไม่เหมือนอย่างนี้ อย่างนี้เป็น frontosa ตัวปกติ
ครับผม อันนี้ตัวปกตินะตู้ซ้าย
ลายก็จะเป็นลายตรงๆธรรมดา
ครับผม อันนี้เป็น Black Widow นะฮะ
Black widow ใช่ ลายแต่ละตัวก็จะไม่เหมือนกัน
ใช่ลายเขาแปลกๆไม่เหมือนกันเลยใช่
ไม่เหมือนกันสักตัว
จะมีลายใหญ่ติดกันนะฮะ
ใช่แล้วแต่คนชอบ
แล้วแต่คนชอบมาเลือกเลยนะฮะ
ชอบลายแบบไหนชอบแบบไหนก็
นะฮะ
แล้วแต่ชอบ
ส่วนต้นนี้ก็ธรรมดา
อันนี้เป็นบูรันดี้ครับ
ครับผม
แล้วก็นี้ตู้นี้เป็นโมบ้า
เดี๋ยวมาดู
ไซส์เล็ก
โมบ้าไซส์เล็กนะครับ นี่ฟ้าสวยๆนะ
ฟ้าม่วงแต่เด็ก
ม่วงแต่เด็กนะฮะ สวยมากนะปลาร้านเฮียโบ๊ท
สีก็จะม่วงๆถ้าเป็นโมบ้าสีก็จะโชว์ตั้งแต่เด็กเลยว่า
สวยมาก
มันม่วงแบบเนี้ย
ครับผม
ก็จะดูได้แบบ แยกออกกันอย่างชัดเจนตั้งแต่เล็กเลยใช่
แยกออกเลยนะโอ้นี่เรายังไม่ได้อ่านอาหารสีเลยนะครับ
จริงๆพวกนี้ไม่จำเป็นเลยครับ
ไม่จำเป็นเลยนะเขามาเองนะฮะ
ใช่ ไม่ให้ดีกว่าด้วยครับเราให้อาหารที่เป็นสูตรธรรมชาติโดยที่ไม่เร่งสีดีกว่าครับ
ไม่น่าเดี๋ยวสีเขาเพี้ยนใช่ไหม
มันไม่ถึงกับเพี้ยนแต่ว่ามันก็ทำให้บางทีสุขภาพเหมือนเรากินอาหาร
ไม่ดีใช่ไหมอ๋อ
เรา take ฮอร์โมนหรือว่าเราอะไรบ่อยๆ
อาจจะเชื้ออะไรอ่อนด้วย
มันก็จะทำให้มันไม่ดี
ครับผม
เรื่องมันมีปัญหาเรื่องลำไส้เรื่องอะไรด้วยครับ
อ๋อเข้าใจครับ เดี๋ยวไปตู้ต่อไปนะครับ อาเจนเทียนะครับ
แต่สังเกตสีตัวนี้ดีๆมันจะไม่เหมือนกับตัว silver
ครับผม
มันจะมีมันเหมือนมันจะลอกมาเป็นสีทอง
อ๋อจะลอกแบบตัวทองนะถ้า silver ปกติตัวนี้นะฮะ
แล้วปกติจะเป็นแบบ
นี่ silver ปกติตัวนี้ตัวซ้ายนี่
ตัวนี้ silver เขาก็จะเนียนเป็นสีเงินเงินทั้งหมด
แต่นี่เหมือนประมาณลอกเป็นทองเหลืองๆนะ
ลอกเป็นทองใช่
อ๋อตัวนี้ special ใช่ไหมเท่าไหร่ครับเนี่ย
ตัวนี้ special ตัวนี้ special
อย่างถ้าตัวนี้เฮียเปิดเท่าไหร่เอ่ย
ตัวนี้จริงๆยังไม่ได้เปิดราคาเลย
จะดูว่าเป็นไงใช่ไหม
จะดูว่ามันใช่อยากจะดูว่ามันลอกออกมาได้ขนาดไหนแต่ว่า
โอเคครับ ได้ขนาดไหน
ตัวที่ลอกสวยๆเลยเนี่ยจริงๆก็มีนะแต่ว่าผมไม่พอดีไม่ได้เอาไม่ได้มาไว้ที่นี่
ครับ อ๋อโอเคครับ
ลอกแล้วก็มี แต่ว่ามันก็หายาก
เราดู หายาก
ไม่ค่อยเห็น
เป็นด่างเหลืองๆได้เลยนะฮะอย่างตัวนี้เท่าไหร่ครับเฮียตัวธรรมดา
อันนี้ก็1,000 กว่าบาท
1,000 กว่าบาทนะ ประมาณนี้ฮะ โอเค
สีก็จะค่อนข้าง
ครับ
แตกต่าง
ครับผม เดี๋ยวไปมุมต่อไปนะครับ Leptosoma ครับผมเป็นเผือกด้วย
แต่เป็นเผือก
albino
albino
นะฮะ
Leptosoma เนี่ยเราจะมี2กลุ่ม
ครับ
คือกลุ่มที่เป็น Leptosoma ธรรมดากับตัวที่เป็น Leptosoma jumbo
อ๋ออันนี้เป็นธรรมดาหรือจัมโบ้ฮะเป็นจัมโบ้นะฮะโอเคครับ
ตัวนี้เป็นจัมโบ้ ตัวนี้เป็นไซส์ใหญ่ เวลา
ไซส์ใหญ่
สีก็จะออกช้ากว่าตัวธรรมดาอย่างเมื่อกี้ที่เราดูกันตู้ที่เป็นสีน้ำเงินที่เขากำลังจะผสมพันธุ์นะครับ
ครับ
เมื่อกี้เป็นตัวธรรมดาตัวเล็ก
ไอตัวเล็กที่พองคีบเมื่อกี้
สีออกเร็ว ใช่ตัวเล็กสีออกเร็วแต่ว่าอันนี้เป็นจัมโบ้ตัวก็จะค่อนข้างใหญ่
ครับ ครับ จัมโบ้จะใหญ่
แล้วก็สีก็จะออกช้าหน่อยใช่ตามขนาดตัว
สีเลยช้าหน่อยตามตัว โตเต็มที่เขากี่นิ้วครับจัมโบ้
จัมโบ้เนี่ยได้ประมาณ6นิ้ว
ประมาณ6เหมือนกันนะโอเคครับ
แต่ว่าถ้าตัวธรรมดาเนี่ย4นิ้ว
โอเคครับเข้าใจครับเฮีย โอเคครับก็ heckelii เผือกนะครับของเฮียโบ๊ท นะครับส้มๆสวยๆนะมาเลือกได้เลย heckelii นะ เป็น albino heckelii นะครับ เดี๋ยวไปมุมต่อไปนะครับ ครับเฮีย
อันนี้เป็น Blue Jack ครับ
Blue Jack นะฮะเป็น Dempsey ป่ะฮะ
เป็น Blue Jack Dempsey ใช่
Blue Jack Dempsey สวยนะอันนี้ยังเด็กอยู่นะฮะ
ยังเด็กอยู่ครับยังเด็ก
เฮียปล่อยตัวเท่าไหร่ครับเนี่ย
นี้ก็300กว่าบาท
300 บาทนะไปปั้นเลยสวยๆเนี่ยฟ้ามาก
ชุดนี้สีดี
สีดีมากฟ้าดีนะฮะยิ่งโตยิ่งสวยนะหางก็ยาวด้วย
ฟ้าดีใช่ ใช่ยิ่งโตยิ่งสวยยิ่งโตก็สีก็จะดีขึ้นไปเรื่อยๆฟ้าเข้มขึ้นเรื่อยๆ
ครับผม
ใช่
สวยเลยนะ
แต่ไม่แนะนำให้ไปเร่งสีเหมือนกันนะ
ครับผมให้เป็นธรรมชาติดีกว่า
เพราะว่าการเร่ง ของ Blue Jack เนี่ยทำให้บางที Blue Jack มันจะกลายเป็นสีดำเกินไป
อ๋อโอเคเข้มเกินไป
เข้มเกินไปจนเป็นสีดำ
นะครับ
จริงๆแล้วก็ให้ธรรมดานี่แหละครับเขาก็สวยของเขาอยู่แล้ว
โอเคครับ สุดท้ายนี้ก็ขอบคุณเฮียโบ๊ทนะครับเจ้าของร้าน Cichlids Crazy นะครับ
ครับผม ครับผม
ครับผม
ครับยินดีครับ
เดี๋ยวผมขึ้นเพจให้นะครับ
ได้ครับ
ฝากด้วยครับปลาหมอสีสวยงามนะ
ใช่ปลาหมอสีสายพันธุ์แท้
มีทั้งทวีปแอฟริกา
แอฟริกาอเมริกา
อเมริกาแล้วก็อเมริกาใต้
อเมริกาใต้
นะครับโอเคครับขอบคุณมากครับเฮีย
ครับครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ฝากกดไลค์กด sub กดแชร์นะครับปลาหมอสวยงามนะ บ๊ายบาย